สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับแบตนะครับแบตก้อนนี้เพื่อนผมบอกว่าใช้งานไม่ได้นะครับ โอ้ยได้2โวลต์นะครับ2โวลต์นะครับ <laughs> ที่ชาร์จเป็นแบบ21โวลต์นะครับ เดี๋ยวดูก่อนดูที่ชาร์จก่อน เสียบชาร์จนะครับ โอ้โหได้จริงๆนะเนี่ย ที่ชาร์จไม่น่าเป็นปัญหานะครับ 21.4 นะครับ ตรงนี้นะครับไฟออกไปใช้งานนะครับเอาไปใช้กับ พวกสว่านพวกอะไรพวกนั้น ไร้สายนะได้ 2.7 เอาเสียบชาร์จ เสียบปุ๊บขึ้น 18 ทันทีเลยเนี่ย ถอดปุ๊บ หายเลยนะครับดูภายในเนาะ ดูภายใน เพื่อนครับ แกะออกมานะครับเป็นแบบนี้นะฮะ น็อตที่ใช้เนี่ยเป็นหัวดาวๆแบบนี้นะ หัวดาวๆนี่นะครับโอ้โห เดี๋ยวเอาออกมาอีกนะครับเพื่อนครับเท่าที่เห็นอยู่ที่นี้5เซลล์นะครับ5ก้อนนะครับนะ <laughs> เรามาดูกันต่อไปนะครับแบตหนานะครับตัวนี้รุ่นแบตหนานะครับมันจะมีแบตหนากับแบตบางครับ แบบบางจะมี5ก้อนแบบหนาจะมี10ก้อนนะครับเรามาแกะออกมาดู แกะออกมาแล้วนะครับโอ้ <laughs> มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับนะ โอ้โห แล้วมันจะหนาทำไมวะเนี่ย สุดยอดมากนะครับนะสุดยอดมาก โอ้ย นะครับแบตก็เป็นแบบนี้ โอ้โหสุดยอดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แบบหนานี่ก็หมายความว่านะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนเจอกล่องเปล่าแบบนี้นะไม่เป็น10เซลล์นะครับเพื่อนสามารถที่จะดำเนินการใส่เข้าไปอีกได้นะครับนะ โอ้ถ้าสมมุติว่าก้อนละ100เนาะ เอาแบบคุณภาพดีหน่อย500แล้วนั่นเนี่ย 1,000 บาทเลยนะครับโอ้ยนี่ครับเพื่อนๆนี่แกะให้เพื่อนดูนะ โอ้ย เนาะ โอ้โหนะครับอะไรที่สุดยอดมากนะครับเป็นแบบนี้นะครับภายใน เพื่อนดูนะครับโอ้โห วัดไฟไหม <laughs> วัดไฟดูนะอุ้ย มันมีเนี่ย มันมี ทำไมตัวนี้มันขามันค่อนข้างลอยสูงหน่อยนึงนะ ดูนะลองงัดดู งัดไม่ขึ้นนะครับ นี่แหละครับ เชื่อมต่อดีอยู่นะครับ โอ้ตัวนี้หลุดนะครับตัวนี้หลุดเดี๋ยวลองบัดกรีเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้ไม่หลุดนะครับหลุดตัวนี้นะ <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนครับ ก่อนที่จะทำการบัดกรีก็อย่าลืมยกสายนี้ออกนะครับนะ หรือจะยกทั้งสองเส้นนี้เลยก็ได้นะครับเพื่อนๆบ้า คือว่าหวานแท้ <laughs> ไม่เป็นยังไงคือว่าหวานแท้เนาะมือนี่คลิปนี่ นะครับนะ เฝ้าเฮ็ดเนี่ยลงคนบ้านน่ะนะ ลองเบิ่งหน่อยเนาะ เพื่อนครับ ผมได้ทำการ บัดกรีนะครับขาอุปกรณ์นะครับ ที่หลุดหลวมนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมลองวัดไฟนะครับ ผลปรากฏว่าไฟเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้นะครับ ที่ชาร์จไฟนะครับสายชาร์จนะฮะ แต่ทีแรกนะครับเสียบเข้าไปปุ๊บจะขึ้นเป็น18ในทันทีนะครับ ทีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่มีการบัดกรีขาอุปกรณ์ MOSFET 2ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่านะครับแรงดันไฟ จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ไต่ระดับนะครับเดี๋ยวนี้ ไม่เป็น18ตั้งแต่ ครั้งแรกที่วัดไฟนะครับ ก็เนื่องจากว่าน่าจะมีการชาร์จไฟได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับเรามาลองวัดแรงดัน แต่ละเซลล์นะครับ มันจะมีไฟไหมนะครับนะดูนะครับ เห็นไหมครับ1กว่าๆนะเนี่ย นะครับ เซลล์นี้นะและเซลล์นี้ล่ะครับ จะเท่าๆกันไหมนะ 1.4 นะครับ เซลล์นี้ล่ะครับเท่าไหร่ครับ 1.4 นะครับ เซลล์นี้ล่ะครับเซลล์นี้ล่ะครับ 1.4 นะครับและเซลล์นี้ล่ะครับ 1.7 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆใกล้เคียงกันนะครับ ผมก็คงจะต้องรอให้อีกสักพักนึงนะครับ ถึงจะมาลองวัดไฟดูนะครับเพื่อนๆ มันบ่สักพักแล้วมันก็สิเป็นชั่วโมงพุ่นละ ผมก็จะชาร์จไว้อย่างนี้นะฮะ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วแต่มันจะเป็นไปนะครับนะแล้วก็ไปทำงานอื่นรอนะครับนะ เพื่อนๆครับ แรงดันนะครับถึง 19 นะครับ 19 ก็ตัดเขียวแล้วนะครับนะก็ตัดเป็นเขียวแล้วนะครับที่ชาร์จก็ตัดเป็นเขียวแล้วนะครับ 5 เซลล์นะครับ เซลล์ละ 3.7 ก็จะได้ 18.5 นะครับพอถึง 19 แล้วเนี่ยการชาร์จถึง 19 นะครับ ก็ตัดแล้วนะครับเพื่อนๆสาเหตุ ตัวนี้ก็เกิดจากขาอุปกรณ์นะครับ MOSFET 2 ตัวนี้เขาหลุดนะครับ น่าจะเป็นการใช้งาน ที่มากมายนะครับแล้วก็ ระยะเวลาที่ยาวนาน 2 ตัวนี้ก็เลยร้อนนะครับ ก็เลยขาเขาก็เลยหลุดนะครับผมก็ได้ทำการบัดกรีเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะชาร์จได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้นะครับในกรณีที่แบตหนาแบบนี้นะฮะแบตหนานะครับนะเพื่อนดูนะแบตหนานะครับ เพื่อนจะสังเกตได้ว่าแบตหนาตัวนี้แหละนะแบตหนามาก เหมือนกับว่ามีแบตข้างใน10ก้อนนะครับ แต่ว่านะครับตัวนี้นะครับในตัวอย่างนี้นะครับติดตั้งมา5เซลล์5ก้อนนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับผู้ใช้นะครับเอาไปเพิ่มเติมเอานะครับนะ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่า ต้องไปดูนะครับว่าโฆษณาขายนี่กี่แอมป์นะครับกี่มิลลิแอมป์นะครับนะเพื่อนก็ต้องดูตรงนั้นด้วยในกรณีที่ จะซื้อมาใช้นะครับ ก็ต้องดูว่ากี่แอมป์นะครับ ถ้า5ก้อนนี้เท่าไหร่ถ้า10ก้อนนี้จะต้องเท่าไหร่นะครับ ก็ว่ากันไปในส่วนนั้นหากได้มาแบบนี้เพื่อนสามารถเพิ่มได้นะครับซื้อมาใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ หรือว่านะครับ เพื่อนๆจะใช้งานแค่นี้ใช้งาน เพียงแค่นี้แหละนะครับก็ซื้อแบบบางก็ได้ ก็จะมีแบบบางนะ บางก็ประมาณนี้เนาะ จะบางลงไปนะครับ แบบนี้เอามา DIY เพิ่มเติมเสริมไปนะครับยังไงก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ คักหลาย